พี่น้องมาดูต้นน้อยนา ที่มันเป็นฮังเกอร์ที่ผมให้ดูที่ใบมันเป็นสนิมสนิมนะ ตอนนี้มันทิ้งใบพวกนั้นไปหมดละ มันออกใบใหม่ มันออกยอดใหม่ ผมก็ซัดขี้งัวให้มันไปมันก็ออกยอดใหม่ แล้วก็เติมระบบน้ำ ให้มันแล้วนะ แต่ตอนนี้สิ่งที่ตามมาอีกก็คือเนี่ยลมมันแรงอะพี่น้องลมมันพัด นี่ หญ้าขนาดผูกเอาหญ้าขวางไว้ให้มันช่วยมันนะ มันยังลมแรงเลยเนี่ยโอ้โหถ้าไม่มีหญ้าช่วย หมดเลย พี่น้อง แตกยอดอ่อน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  อากาศก็ร้อนจัดเลยนะพี่น้องเนี่ย หญ้าข้างๆเนี่ย เอาหญ้าข้างๆสุ่มมันไว้ช่วยมันเพื่อไม่ให้แผ่นดินตรงนี้มันร้อนจัดนะพี่น้อง แล้วยอดมันอ่อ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 นมากเลยนะ อ่อนมากเลยแต่ยอดอ่อน บางคนเขาก็บอกว่า มันทำไมมันรกเป็นป่าเสืออย่างนี้นะพี่น้องถ้าพี่น้องมาทำแล้วพี่น้องก็จะรู้ว่าอ๋อมันไม่ได้นะมันจะทำให้แผ่นดินนี่เปลี่ยนไม่ได้เลยนะ แผ่นดินจะร้อนระอุเลย แล้วพวกนี้จะตายหมดเลยนะพี่น้อง ใบอ่อนๆอย่างเงี้ยถ้าเจออากาศร้อนๆอย่างเงี้ยตายหมดเลยไหม้หมดเลยนะพี่น้อง <coughs> เนี่ยมันรอดมาจากที่เป็นฮังเกอร์นะพี่น้อง เป็นฮังเกอร์แบบเนี้ย มันทิ้งใบไปหมดละ มันทิ้งใบไปหมด ทิ้งใบไปหมด แล้วมันก็ออกยอดใหม่ ออกยอดใหม่ เดี๋ยวปัดเลยนะพี่น้อง ออกยอดใหม่ตลอด ทุกต้นเลยนะทุกต้นเลย เพราะฉะนั้น บางทีก็ดูขัดตานะมันรก จะเอาเครื่องมาวีก็ ไม่กล้าสงสารมันนะพี่น้อง ก็เลยต้องปล่อยไว้อย่างเงี้ยถือว่ามันก็ไม่ถึงกับจมหญ้าแล้วนะเพราะหญ้ามันต่ำกว่ามัน เอาแบบนี้แหละไม่งั้นก็ ดีกว่ามันตายนะพี่น้องเอ้ย ทำไปเรียนรู้ไปอะไรไปเดี๋ยวมันก็เก่งเองนะ